สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้าคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสมีริ้วมีรอยริ้วรอยเหี่ยว ผิวเหี่ยวผิวแก่ก่อนวัยนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ผิวเหี่ยวเหี่ยวผิวย่นย่นผิวไม่เต่งไม่ตึง ผิวไม่มีน้ำไม่มีนวลนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ โอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงธนาคานะคะ ผงธนาคาหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ผงธนาคาก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็จะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ผงธนาคาอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของผงโกโก้ใครไม่มีก็ใช้เป็นกาแฟหรือผงพอกหน้าตัวอื่นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงโกโก้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยต่อต้านริ้วรอยก็มีสารอนุมูลอิสระที่สูงมากเลยนะคะ สูงกว่าไข่แดงตั้งสองเท่าเลยนะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ทุกคนเราใส่นิดเดียวเขาก็ดำแล้วนะคะ เขาจะออกสีคล้ายๆโอวัลตินนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะหรือใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชา หรือกะเอาอัตราส่วนตรงที่เราทำนี่เลยนะคะ เราทำมากทำน้อยกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ให้เราตีให้เขาเข้ากันให้เขาเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ทุกคนเนื้อของเขาเนี่ยจะสวยมากเลยนะคะ ก็จะสีออกคล้ายๆโอวัลตินค่ะ พอเราผสมเสร็จคล้ายๆช็อกโกแลตนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ใครที่พอกด้วยไข่ไม่ได้นะคะ แนะนำให้หาผงโกโก้มาไว้ใช้แบบนี้เลยนะคะเขาจะดีกว่าไข่แดงสองเท่าเลยนะคะพอกหน้านะคะผงโกโก้ แบบที่ไม่มีอะไรผสมนะคะที่เขาเอามาไว้ชงดื่มนั่นเลยนะคะทุกคน เข้าตาเปล่าเนี่ย นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นใครอยากจะใช้มือขัดขัดนวดนวดวนๆเบาๆวนใบหน้าได้เลยนะคะ สามถึงห้า นาทีหลังจากนั้นเราก็พอกทับไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ